สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับภาพ แบบนี้กับ อันนี้ไม่น่าแตกต่างกันมากนะเอาแบบนี้แล้วกัน โอ้ นี่เป็นครั้งแรกของฉันในตอนกลางคืน ฉันหวังว่าจะมีผู้ซื้อไม่กี่คน ฉันไม่ได้นอนเพียงพอ ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับอะไรโนบุ เขามักทำงานตอนกลางคืน โอ้ น่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับ กด Q ทำความสะอาดร้านค้า ตรงไหนครับ อ๋อ นี่ไง กดเอาไงอ่ะ อ๋อ มาที่ตรงนี้นะครับ ดูก่อนไม่สะอาด ทำความสะอาด อ่ะ ผมก็ทำเลย น่าจะไม่มีทีเดียวแล้วมั้งโอ้ นี่ไง คราบอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห ยันเต็มหมดเลยครับ ห้องน้ำเฮ้ยอะไรเนี่ย มันว่าจะ อ๋อ นี่ไง ถอดถังขยะออก อะไรคือถอดถังขยะออกวะ อ๋อ แล้วเก็บไว้ไง อ๋อ น่าจะหมดถังขยะ อ๋อ ได้เอาถังขยะไปทิ้งนะครับ เอาได้ทีละอันด้วย นี่หรือเปล่า อ๋อ นี่ก็ถังขยะนี่ หรือว่าหลังร้าน อาจจะขยะหลังร้านนะครับ โอ้โห โทษทีครับ ตรงนี้ละมั้ง โอ้ เชียน่าจะถังขยะหลังร้านจริงนะครับ โอเค กดวิ่งไม่ได้ด้วยครับ ไม่ค่อยชอบแบบเล่นแบบสโลว์ครับ มันวิ่งไม่ได้ มันยังไงอ่ะ ไม่รู้อะ ไม่รู้ เสียงอะไร อะไรทำไมผมไม่ได้ยินวะ โอ้ลืมเปิดเสียงไอ้เหี้ย โอ้ นี่ครั้งแรกคุณทำให้ฉันกลัว เหี้ย มีเสียงเพลงด้วยครับทุกคน ว้าย ทำไมเกมมันเงียบๆแปลกๆ โอ้ my god ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ทำไงต่อเนี่ย มีคนมาเหี้ย เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ตรวจสอบกล้อง ปิดประตู อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ย มีกล้องวงจรด้วยครับทุกคน เดี๋ยวมันจะไปดูหลังร้าน หน้าร้าน หน้าร้าน นี่ไงครับ รถขับมาแล้วครับ รถบรรทุกด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวก่อนครับ กดนั่งได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้ เชิญครับ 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 ตามสบายเลยครับ เดี๋ยวเขามาด้วย อ๋อ น่าจะเป็นคนกับไม่น่าไม่มีอะไรนะครับ ไม่เสียงอะไรครับ ตืด อุ้ย เดี๋ยวผมปิดประตูก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันมี โจร เข้ามาบุกลุกแหลก เนื้อ มาแล้วครับ มันมาแล้วครับ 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 เอ้ย โอเคนะ ปิดได้ไหมเนี่ย ลูกค้ารายใหญ่ ฉันจะเอาหนี้ไปเท่านั้น คุณเป็นหนี้17นั่นละฮะ ผมเป็นหนี้17ไม่ ผมต้องจ่ายตอนนี้ ลูกค้าคุณเป็นคนแบบไหน ฉันจะจำมันได้ เอา แล้วเงินล่ะครับ เอา เงินล่ะ โอ้โห เหมือนว่าน่าจะโดนบิดนะครับ ขับไป ยัง เงินละครับเด้ เงินละครับ อุ้ย หายตัวขึ้นรถครับ อีวิชากังฟูไปแล้วครับ มันว่า มันไม่มีตังค์ครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูกล้องวงจรก่อน เดี๋ยวดู quest กันนะครับ วางผลิตภัณฑ์ วางผลิตภัณฑ์ เอาอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง เอาไปได้ทีละอันด้วย หรือเปล่า โอ้โห ทีละอันจริงครับ วิ่งไม่ได้ด้วย โอ้โห นี่ไงครับ วางตรงนี้ มีเสียงตืดเดียว เป็นเสียงอะไรไม่รู้ครับ หยิบทีละอัน โอ้โห ทำไมไม่ให้หยิบหมดเลยวะ โอ้ my god วาง มีตู้เซฟอะไรด้วยฮะ เปิดได้ไหมเนี่ย เผื่อมีตังค์จะไม่มาทำงานละ นี่นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ว่าจะไม่มีอะไรนะ เลี้ยวซ้าย เอ้ย เลี้ยวขวาดิ เหลือ2อันแล้วครับ โอ้โหทำไมเสียงเพลงมันโคตรหลอนเลยครับติ้งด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 ิ้ง เพลงมันเปิดออกมาจากตรงไหนวะ อ๋อวิทยุครับปิดได้ไหมเนี่ย โอ้โห ว่าจะปิด ผมไม่รู้นะครับว่าปิดได้เนี่ย แล้วคือมันฟังลงได้ไงมันฟังได้ไง ต้องกดอีกครั้งดิโอ้โห ยังเหลืออีก น่าจะ3อันนะฮะ ถ้าไม่เปิดเพลงมันก็เงียบๆไงไม่รู้ครับ ขออนุญาตเปิดดีกว่าไม่ค่อยเพิ่มบรรยากาศ โอเค เยี่ย อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ครับ โอ้โหเหลืออีก2อันโอเคไม่เป็นไรครับ ไม่หอบไปทีเดียวเลยวะ เราอาจจะต้องจำสแกนเราก็ได้นะครับ โอเคเหลือคนละช่อง เฮ้ยตะกี้น่าจะสั่น บักไหมครับ เฮ้ย โอ้โหจะสแกนหนึ่งครับ โอ้ยโอเคครับ อันนี้เต็ม10ไม่หักครับ ไม่เป็นไรครับ ผมว่าแล้วมันต้องมีสักดอกหนึ่ง อย่ามาอีกนะ โอ้เอ้า ไอ้เหี้ย ปกติไอ้อยากกินนะครับแต่กินไม่ได้กินนะผมลองเฉยเฮ้ย เว้ยขนคิงขึ้นเลยว่ะเพื่อนเพื่อน ขนคิงขึ้นเลยอะครับ ไอ้แก่นี่มาทำไมเนี่ย เฮ้ย กินของคุณเหมือนรุ่นดูไปมาพี่อะไรมันหัวเราะอะไรเนี่ย ดู quest ต่อไปครับไม่มี quest แล้วครับ ดูมันดิ เอ้ยไม่จะหัวเราะไม่หยุดเลยครับ โอเค quest ใหม่ไม่มีอะไรหรือเปล่า แต่ไม่อุ้ยมันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ โอ้โหถ้าเดินแม่ก็โอ้โห น่าจะเป็นลุงหรือป้านะครับเนี่ยป้า สวัสดีครับป้าสวัสดีครับลุง เอาอะไรครับอันนี้อร่อยนะครับเนี่ย ผมก็เคยกินครับ แต่ป้าหรือลุงเนื้อเอาเป็นลุงแล้วกันแต่ป้าเอาเป็นป้าแล้วกัน แต่ป้าน่าจะกินไม่ได้ครับ อันนี้ผมแนะนำน้ำโค้กครับซ่า ซ่าอร่อยครับ แล้วแต่จะเอาครับ แต่ว่าผมแนะนำถ้าจะเอาอันนี้นะครับผมเอา ไม่รู้ครับแล้วแต่นะครับอันนี้ผมไม่รู้ครับ เอาอะไรเนี่ย อะไรดีวะครับ มันดูที่อะไรไม่รู้ เนื้อสดนะ เฮ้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  มาแล้วครับ มันมาแล้วครับ เอาว่าไงป้า ไม่ใช่ป้าดิ ยาย เออ ทรงนี้เป็นยายแล้วมั้ง ไปดีกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัย มันจมมึงดองดองมองมองอะไร ไม่ซื้ออะไรเลยเนี่ย อ้าว ทำไมไม่ซื้อ ยายเดี๋ยวก็ตบหัวทิ่ม แล้วมายืนอะไรเนี่ย ฮะ มึงยืนจ้องอะไรเนี่ย ทำไมทุกอย่างถึงแพง ไม่รู้อ่ะ ก็ราคาเป็นอย่างเงี้ย ขอโทษ เดี๋ยวจะไม่ได้ตั้งราคา คุณเป็นลูกนอกสมรส ฮะ โอ้โห เหมือนว่าตะกี้ผมเห็นรถมาทางนี้นะครับ ขอไปดูดีกว่า ไปดู ไปดูตรงนี้ดีกว่าครับ เอาแล้วรถคันนั้นหายไปไหนครับ แต่ว่าเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้วครับ ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ครับ อะไรเนี่ย ให้เราไปทำอะไรครับเนี่ย อ๋อ น่าจะไปไฟไหม้นะครับ ดับไฟกันนะครับ เว้ย โอเค ดับเสร็จแล้วครับ เอ้ย มีเสียงอะไรไม่รู้ครับ อะไรต่อไปเขาบอกว่าดับไฟดับแล้ว เอามาคืนหรือเปล่า โอเค ปิดดีกว่าครับ ปิดดีกว่าครับ มีเสียงอะไรไม่รู้ครับ โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย ตัวอะไรครับเนี่ย เฮ้ย อุ้ย ผมมีอะไรแบบมาเต็มนะครับ มาเต็มครับ มันว่าเขาน่าจะแอบทำอะไรไม่ดีนะครับ ถือไม้กวาดไปฟาดได้ไหมครับเนี่ย เอาหายไปแล้วครับ นั่นไงครับ โอ้ย มันมองครับ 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 มันมองแล้วครับ มันมองแล้วครับ ปิดครับ ปิดครับ โอ้ โอ้ ถ้าผมไม่ไปเกมไม่จบครับ มันมองครับ มันมองครับ มาทางนี้ก็บ่ได้ครับ มันมองครับ มัน <laughs>
An emergency power outage at 12:40 a.m.
การดับไฟฉุกเฉิน
at night occurred in 5 districts due to a technological failure at the substation.
12:40 นาที เนื่องจาก ความล้มเหลว ของเทคโนโลยีในสถานที่
Power engineers of the Central Electric Grids put into operation backup diesel power plants.
อะไรเนี่ย อ่านเอานะ ครับผมอ่าน ไม่ทันครับ
It is reported that the power supply was interrupted as a result of the disconnection of the 110 kilovolts high voltage cable line.
ฮะไฟดับแต่ดูกล้องวงจรได้เว้ย
Work is underway to temporarily restore power supply to consumers, the press service of IEs reported.
โอเคมันน่าจะเป็นแบบ อันนั้นละมั้ง ครับ
And other news of the day, today.
แล้วข่าวอื่นของ วันนี้
We know what you're listening to.
เรารู้ว่าคุณกำลัง ฟังอะไรอยู่
It's behind you. I repeat.
มันอยู่ข้างหลังคุณยังมีครั้งมันอยู่ข้างหลังคุณเฮ้ย
It's behind you.
อะไรเนี่ย ดู quest ก่อนนะครับ ไม่รู้ครับเฮ้ยไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว ก็ดีดีกว่าครับมีเสียงคนร้องด้วยนะครับทุกคน มันบอกเราไปตรงไหนครับเนี่ย โอเคครับไฟมาแล้วครับ เสียงใครร้องครับ บ้าไปแล้วผู้จัดการราคาเมื่อไม่ก้าวอะไรเนี่ย ไม่ก้าวสิ่งนี้คืออะไรครับเนี่ยเหมือนโลญี่ปุ่นบางชนิดฉัน ไม่รู้แน่นอนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขี้กันครับบนขี้ครับ โอเคเอ้ยไม่ผมได้ยินเสียงคนเข้ามาครับ อุ้ยอ๋อคนเข้ามาเริ่มแรกครับ แล้วก็มีสองคนครับ มีรู้เหมือนกันคันใบตะกี้นะครับ เหมือนว่าจะเมาครับ โคตรกระจอกครับมันกินไงให้เมา เราเช็คกล้องวงจรก่อนนะครับ อ้าว เจอขโมยครับ มาครับพร้อมบวกครับไม่ใช่ผีผมพร้อมบวกครับ เดี๋ยวผมรอดักเลยครับหยิบได้ไหมเนี่ยไม่ได้ ใจเอ๋เอาคุณเป็นใครฉันจะโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้ไหมครับกูดักทางครับไม่ให้ไปครับ กรุณาอย่าฉันจะไปแล้ว ไปดิ เอามึงไปดิ ไปไกลไป เอาไปดิ เอา โอ้หน้าตามึง ใส่ม่งด้วย นารูโตะนะครับผมรู้สึกว่าแบบเอายังไม่ไปอีก น่ามันจะเรียนวิชานารูโตะมาครับคิดว่ามันจะหนีได้นะ ผมตามไปชกแม่งเลย ดูไปยังครับไปดิเอ้าฉันไม่สามารถไปได้ฉันต้องการงานนี้ เอากูจะไปทืบไอ้โจรน่ะ คิดว่ามันจะไปแล้วนะครับ ชีวิตในเมือง ปิดก่อนครับ เอ้ยเสียงอะไรสะอึกเออ ปิดแล้วครับอุ้ย เฮ้ยมึงติดตังกูอยู่นะฉันจะเอาไปทิ้งเล็กน้อยแต่ก็โอเคฉันจะเอาอีก คุณเป็นหนี้17 บาทอีกครั้ง ใช่ฉันจำได้คราวนี้กระเป๋าเงินอยู่กับฉัน เอาก็จ่ายดิกระเป๋าเงินอยู่กับมึงอะ เอา เอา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  เอารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วครับ แล้วก็ไม่จ่ายตังค์ครับ อ๋อ น่าจะไปเอากระเป๋าอยู่บนรถหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูมันก่อนครับ โอเคครับ แล้วก็หนีเช่นเคยครับ หามเลย เอาแล้วก็ดิฟอีกครับ โอ้โห เอาแล้วก็จอดแล้วก็ เอา อะไรของมัน เราก็น่าจะไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ มีรถตามไปด้วยตะเกียบ ไม่ที่ญี่ปุ่นไม่ได้แล้วครับ ไม่มีเสียงเพลงครับ มีเสียงตืด เอ้ย มีคนมาครับ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นคนดีครับ แต่ว่ามันมาจากทางนั้น หรือเปล่าครับ แต่ทรงผมเท่มากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ฉันเจอสิ่งที่กำลังหาอยู่ คุณเจอสิ่งที่กำลังหาอยู่อะไร ใช่ นี่เท่านั้น ลูกค้า คุณติดหนี้4 บาท สำหรับสิ่งนี้ นี่ครับ เฮ้ย ไอ้นี่จ่ายว่ะ แล้วก็บอกคุณ ผมก็บอกมันราตรีสวัสดิ์ โอ้ย ดูมันจะไปยังไงวะ ดูมันจะไปยังไงวะ มันไม่มีรถนะเนี่ย เออวะ เออวะ แถวนี้แม่งก็ไม่มีบ้านด้วย ยอดมนุษย์แล้วหนึ่ง โอเค เออ ไปครับ มันว่าจะไม่มีอะไรนะครับ เควสก็ไม่มี จะให้เราไปไหนครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยกูดูไอ้นั่นนี่มันไปไหนแล้ววะ หายไปเลย เรียกดู อ้าว ฮะ อ้าว โหลพี่มาไงเนี่ยพี่ โอ้ my god ไอเมา โอ้ สงสัยมาจ่ายตังค์ครับทุกคน โอ้ คุณทำให้ฉันกลัว คุณต้องการอะไร ก็กลัวดิแม่งมาเหี้ยอะไรไม่รู้
Today at 3 a.m. a Chevrolet van was found,
วันนี้เวลา 3 โมง เช้าพบรถตู้และซิ่ง
which flew off the road at high speed.
ออกจากรถถนนด้วยความเร็วสูง เชื่อมันมีคนขับ
Unfortunately, the driver did not survive.
ไม่รอด ให้ได้ระวัง ตรวจสอบพบว่า
During the audit, it was found that the man who was driving was in a state of intoxication.
ชายที่ ขับรถอยู่ในสภาพมึนเมา เอ้ยเอ้ย ฉันไม่จำเป็นต้องดื่มมากและได เอ้ย บางสิ่งกำลังมาแต่ฉันจะไม่ช่วยคุณ อ้าว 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 อะไรมา อะไรมา โอ้นั่นไง อะไรครับเนี่ย ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย หลบในห้องน้ำคุณรีในห้องน้ำก่อนครับ เสียงอะไรวะ เออเว้าวเว้าว หมูต้องหลบในห้องน้ำก่อนนะครับ เสียงแล้วอูจะที่เดียวที่เดียวที่เดียวอยู่ ตก ผมต้องออกไปหรือเปล่าครับเนี่ย เออแต่ผมเห็นตัวอะไรจริงๆครับตะกี้ โอ้ แต่ไม่มีอะไรบอกเลยให้เราแอบหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง อุ้ยมันเข้ามาครับมันเข้ามาครับ ได้เสียงติ้งหนึ่ง ได้เสียงปิดอะไรด้วยครับเปิดอะไรด้วยด้วย เออยังไงเนี่ยทำไมไม่ไปสักทีวะ ว่าจะไม่เจอมันแล้วนะครับ ไม่กล้าออกไปครับไอ้เหี้ย ทุกคนกูไม่กล้าออกไปครับ โอเคไม่เป็นไรครับ เอา เราก็ต้องน่าจะไปดูนะครับ ผมว่ามันจะไปแล้วนะครับอ๋อมันอยู่นี่อ้าวตัวอะไรเนี่ย เออผมโดนครับผมโดนครับผมโดนครับเออมันตีแล้วครับมันตีแล้วครับ เออตีแล้วครับมันตีแล้วครับ ปิดปุ๊บ โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย เมื่อกี้มันจะบักครับ มันคืออะไรดูมันว่ากระสุนของไงอ่ะกลัวสิ่งมีชีวิตหายไป มันภาษาอังกฤษหรอครับ โอ้อุ้ยมีรอยเลือดด้วย ทำความสะอาดร้านโอเค ตัวอะไรวะเนี่ย มีรอยเลือดด้วยเลือดหรือน้ำแดงวะน่าจะเป็นน้ำแดงนะครับนั่นก็มะเขือเทศ แต่ตะกี้เลยเฮียอะไรไม่รู้ครับอุ้ย รีบทำรีบกลับบ้านดีกว่าครับ อุ้ย เสร็จแล้วครับ น่าจะเอามาต่อตึกเมียนไว้นะครับ โอเคงั้นเราทำไงต่อ ดีทั้งหมดฉันจบหมดแล้วฉันจะกลับบ้าน สาธุกลับเถอะ กลับเถอะ กลับเถอะ กูอยากเลิกเล่นแล้วกลับเถอะ ทำไมกล้องวงจรมันเป็นเงานองอย่างนี้ครับ ทำไมไม่ตั้งขึ้นนะครับ อ้าว แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย โอ้จะได้ที่จริงมันตั้งขึ้นนะครับ อ๋ออะไรเนี่ย ไหนผมไปดูกล้องวงจรยังไงมันก็ปกติดี เออ จะให้ไปไหนครับเนี่ย อยากกลับบ้านแล้วครับเนี่ย มีอะไร กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วหรืออ๋อ รู้แล้ว รู้แล้วต้องชิ่งหนีออกไปเลย มันจะเช้าแล้วมั้งครับเช้ากลับบ้านแล้วชิ่งหนีไปแล้วครับโอเค วู้ จบแล้วนะครับทุกคน ถือว่าเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด คุณรอดคืนได้รับเลื่อนตำแหน่งเพื่อจับโจรคุณเป็นพนักงานของ งานของเดือนแต่คุณไม่เคยตกลงที่จะทำงานคืนอีกครั้ง ทำงานคืนน่าจะทำงานตอนกลางคืนอีกครั้งนะครับ เออไม่ทำอยู่แล้วนะเจอขนาดเนี้ย ใครมันจะทำ เมาส์โคตรเล็ก โอเคครับจบแล้วครับทุกคน โอ้ ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยไปแล้วครับคลิปนี้ เจอกันนะครับ โอ้ขอจบเพียงนี้ครับถ้าใครชอบกดไลค์ด้วยครับกดแชร์ไม่แชร์ก็ได้ครับ กดไลค์กดติดตามก็พอครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ โอ้ go.